ไปต่อกันที่จังหวัด สกลนครบ่น้องกิ๊กแม่นบ่
มูลนิธิประชานุเคราะห์นะคะก็ได้มอบสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยค่ะบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายทั้งหลังนะคะในเขตพื้นที่อำเภอซองดาวจังหวัดสกลนครค่ะ ที่บ้านเลขที่271หมู่ที่2ตำบลวัฒนาอำเภอซองดาวนะคะนางจุลีรัตน์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครในฐานะประธานมูลนิธิ ราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนครค่ะก็ได้เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย เฮ็ดให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลังเนี่ยในเขตพื้นที่อำเภอซองดาวจำนวน2รายน้ำกันค่ะก็ได้แก่บ้านพักอาศัยของนายสว่างพงษ์จันหอมบ้านบ่มีเลขที่นะคะหมู่ที่13ตำบลท่าศิลาและบ้านพักอาศัยของนายวีระไหวังค่ะเลขที่271หมู่ที่2ตำบลวัฒนาค่ะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยดังกล่าวนะคะในการนี้ค่ะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะก็ได้มีการพิจารณาใส่เงินสำรองจ่ายมูลนิธินี่แหละ เป็นงานบรรเทาทุกข์ในการจัดสิ่งของพระราชทานเนี่ยในการดำรงชีพเบื้องต้นค่ะ
จากนั้นทางผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครค่ะพร้อมโดยหัวหน้าส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครก็ได้เดินทางไปที่บ้านนายจันชัยรบ ผู้ที่ได้รับการพิจารณาให้ความซอยเหลือตามโครงการสงเคราะห์ซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชูปถัมภก สภากาชาดเนาะค่ะพร้อมกับมอบสิ่งของเครื่องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะให้กับนางแก้วโชคชัยวอลเกอร์เนาะค่ะมอบไม้เท่าให้กับนางอรพิมอุปคุณราษฎรบ้านเล่าใหญ่หมู่2ตำบลวัฒนาค่ะแล้วก็ได้ไปมอบสิ่งของเครื่องใช้มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์เป็นรถเข็นเนาะค่ะให้กับราษฎรในพื้นที่ตำบลท่าศิลาอำเภอซองดาวอีก4รายน้ำกันค่ะ กรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการร่วมถึงประชาชนชาวจังหวัดสกลนครค่ะกะต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์อย่างหาที่สุดบ่ได้เนาะค่ะที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนคร แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนสามารถผ่านความทุกข์ยากความเดือดร้อนในเบื้องต้นนี้ไปได้เนาะค่ะ
ค่ะ
บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่แจได้เพิ่นก็ซองเห็นหมดเนาะค่ะ ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่น้องประชาชนชาวไทยเฮาเนาะ